จะได้อะไรมาใช่ไหม
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับทำหน้าสวยๆครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้จะมาทำอะไรลูกมาทำไมบอกเขาก่อน
มาแกะกล่องพัสดุ
บอกเพื่อนก่อน ขอขอพัสดุ ขอแกะนี่นะ
มาดูกันว่ามันคืออะไร
อุ้ย
ใช่
มาดูกันนะมันเป็นอะไรอุ้ยสีเหลืองมาแล้ว
คือสีนี้สื่อแล้วเปล่า
เฮ้ย
ใช่
เซน
ฮะ
เปล่า
เซนนิสึปะเนี่ย
นะ คือเซนนิสึคือเซนนิสึ
เออ
โอ้
คือเซนนิสึ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
เนี่ยอันนี้แหละลุง
เหรอ
อาชีพ
มาวันนี้
เหรอ
อืมดีใจมากเลย
เนี่ยลุงเข็ม
ของนโมไม่โลอะไรเนี่ย
เข็มขัด ฮันจิโร่
อ๋อกิโล
อยากใส่ก่อนเลย
อ๋อ
อันนี้เซนอินสึ
เจนนิสึอ๋อ
อยากใส่อะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อน
สิบสอง
ดาบดาบไม่มีเหรอ
อืม ฮะเดี๋ยวใส่ชุดก่อนเดี๋ยวใส่ชุดก่อน
อันนี้เข็มขัด
ดาบพรุ่งนี้
มีเข็มขัดลูกใช่ไหนดูดูเข็มขัดไหนดูเข็มขัด
มีด้วย
โอ้
ดูยอดไหม
ย
โอ้
ยาวจังเลย
ยมันมันชุดมันมันไม่น่า
อื
วิ
ม
นี่
นี่ไงลุง
นี่นี่นี่
ทำไมมันตัวใหญ่
อาชีพ
นี่อะไรเนี่ย
จังเลย
อย่าเพิ่งไปดึงออกทีโลกอย่าเพิ่งไปดึงออกลูกเดี๋ยวนั้น
อย่าเพิ่งดึงออก
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรลูก บอกเพื่อน
เดี๋ยวเผื่อมันมันฉุกเฉินมาจะได้บอกเขาได้คือ
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้
ผ้าพันนั่นแหละ
ใส่กันเลย
อื
โอ้ยใส่ชุดก่อนใส่ชุดดำก่อนหรือ
มเสื้อ
มา
เปล่า
ต้องใส่ชุดดำก่อน
เขาใส่ชุดสีดำก่อนด้านในลูก
ต้องต้องใส่ชุดสีดำหมด
อ่ะ
ของโรเบอร์อะไรอ่ะลูกทำไมดูตัวน้อยจังอ่ะลูก
เออ
นะลูก
แกะกระดุม
น้ำโมเบอร์
โอ
ออกก่อน
สิบเหรอ
้
น้ำหมดน้ำโม
แกะกระดุม
เบอร์สิบกับเบอร์สิบสอง
เบอร์สิ
อือหือเราใส่กันเลย
โอ้
เฮ้ยผิดผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดหรอกนี่แหละมันขายุ้มนี่ไง มันก็กดพอดี
ของโลเบอร์อะไรลูก
เออ
เดี๋ยวให้ป้าแต่งให้ลูกทีละคนก่อนลูกให้ป้าแต่งให้เพราะมันต้อง
อันนี้เบอร์สิบ
เออเบอร์สิบคิดสึเบอร์สิบ
ทีละคนลูกทีละคนนะจ๊ะ อันนั้นสีเหลือง
สุดยอดไหมลูก
สุดยอด
อือหือ
ดีใจมาก
ดีใจมากเลย
ทำไงก่อน ขอบคุณครับยัง
ครับอือหือ
อ่ะ
ใส่เสื้อคลุมก่อน
ใส่เสื้อคลุมก่อน
โลแต่งเองเลยล่ะ โลแต่อ๋อโลใส่ได้อยู่พอดีเลยลูก
ลอง
โอ้โหมันเหมือนชุดเช่าเขาเลยมันหรูหรามากเลยเนี่ยเหมือนเหมือนอะไรนะ
อื้อหือ ชุดอะ
ชุดไปงานแบบอะไรนะ
งานศพ
ชุดเขาเรียกชุดอะไรนะ
โอ้
เฮ้ยเขาเรียกชุดอะไรนะอะไรนะ
ที่มีหูก็ตายอะเหรอ
เออที่มีหูกระต่ายอะลูกโอ้โหดูกระดุมสีทองด้วยเนี่ยดูมีกระดุมสีทองด้วยมันหรูหราจริงๆเลยอะ
นี่แม่
น่ะ
มันไปงานแต่งเลย
ใส่ก่อน
ตรงไหน
โอ้ย
โอ้ยผิดด้าน
เอาผิดด้าน
เนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
อือหือ
เก่งไงลูกเก่ง
กางเกง
อืม
ต้องใส่กางเกงด้วย
อืม
สึแล้วตรงนี้ใส่ตรงไหนเนี่ย
ไหน ต้องถามต้องถามต้องถามเขาแหละ
ใส่ที่ขาเหรอ
ที่แขนหรือเปล่า ที่ใส่แขน
ก็ใส่ตรงไหนเนี่ยลูก
ที่แขน
นะ
ปอกแขน
ใส่ตรงไหน
เหมือนแขนยาวอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ย
ใช่เหรอ ไม่แม่ว่าใส่ขาบ่เนี่ย
เนี่ย
ขามันจะเป็นเป็นผ้าขาวๆพันไม่ใช่หรือว่าที่ขา
ไม่ใช่
ฮะ
อ๋อใช่ที่ขาหรือเปล่า
อันนั้นลองใส่สิลูก
เนี่ยไม่รู้ก็มี
ใช่เออใช่ที่ขาลูกใช่ใช่
ไม่ใช่
ใส่ที่ขา
ที่ขาที่ขาใส่ที่ขาใช่เออใส่
เนี่ย
ใช่
ซ้อนซ้อนไปดึงดึงสีดำลงมา
นี่แหละ
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
นี่แหละ แล้ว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 มันก็จะกลายเป็นตัวเซนมาสื่อ
ใช่แล้วก็เข็มขัดอยู่ไหนลูกใส่เข็มขัดยัง
นะ
นี่ไง
เข็มขัดก็ไว้ด้านในด้านนอก รถแต่งตัวก็เสร็จยังลูก อือหืออื้อหือมันสุดยอดจริงๆเลย จะไปไหนกันเนี่ยลูก เที่ยวงานวัดเหรอ
ดาบ ดาบอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิลูกใจเย็น
ฮะ ใจเย็นๆ
ดาบเนี่ย
แต่งตัวยังไม่เสร็จเลย
ดาบดาบอยู่นั่นเหรอ
หาย
ดาบอยู่นั่นเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนไม่รู้ไม่รู้
ๆเข็มขัดใส่ยังไงเนี่ย ฮะ
ฮะไม่ใช่ใส่ด้านในใส่ใส่ด้านในมัดที่เสื้อชุดดำหรือเปล่า
ใส่ยังไง ฮะ
นั่น
ไม่รู้ต้องถามนะโมอ่ะ
นี่แหละ
มันใหญ่มาก
เออถ่ายชุดเลยนี่ไงนี่ไงดูดูแบบเขานี่ไง นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
นี่
นี่ไหมตัวกระตือเนี่ยเห็นไหมสีเหลืองก็ใส่ด้านล่างขา
นี่ นี่ขาเนี่ย
ใช่สีที่ขาเนี่ย
เบาๆสิลูกเสียงเบา
อื้อหือมันสุดยอดจริงๆเลยอะแต่งตัวเนี่ย
เหมือนเขาอ่ะ
ดูพี่โลดูพี่โลก่อนดูพี่โลโลเสร็จยังโอ้โหพี่โลกำลังใส่ถึงขา
ๆต้องเจาะรูใหม่
อื
เอาไป
วันที่สี่มา
ม อื้อหือวันที่สี่มา
เออสีเหลืองอยู่ตรงนี้
ไปไหนแล้วไปไหน
ดาบดาบดาบ
โอ้โห
ดาบ
โอ้โห โดนอันนี้ชื่อชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรตัวละครชื่ออะไรตัวเนี้ย
ทันจิโร่
เอากากิโร่ยังแต่งไม่เสร็จเลยอ่ะ
อืม
นะโมไปเซ็นหนังสือ
นะละโอเค
โอ้แม่ไม่แล้วมั้ง
แต่มาดูมามาดูมาถ่ายดูก่อนลูกมาถ่ายมาถ่ายดูเพื่อนเพื่อนก่อนดิโห
นั่นไงดาบอยู่นั่นน่ะ ก็อันนี้เข็มขัด
เข็มขัดใส่ยัง
ทางยัง
โอ๊ย
ก็ยังบอกแล้วไง เอานี่ไงนี่ โจ้อันนี้เข็มกันเนี่ยมา เติมไหม ฝากให้เพื่อนมาเพื่อนได้ได้ดูกันหลายๆคนจะมองเห็นด้วยโอ้โหได้เพื่อนเพื่อนมองเห็นด้วยมันคือได้แกะอะไรเนี่ยเอา
แกะแกะ
มันคืออะไรลูก
เจอดาบแล้วเนาะ
นี่ดาบมันใหญ่ว้าย
เจอดาบ
มันสุดยอดจริงๆเลย
เจอ ดาบแล้วป่ะเนาะ
โลโลขยับไปอีกลูกเพื่อนมองไม่เห็นเออแต่งตัว อะกระตึกระตึกับตัวอะไรเนี่ย
ทันจิโร่
เอาทาจิโร่
ทัน ทันจิโร่กับเซนมิสึ
นี่ไงนะ
ดาบแล้วเปล่า มันมันมีอีกอ่ะ มันมีอีก ดาบหรือเปล่า
เรารอดูก่อนรอดูก่อนลูกใจเย็นเดี๋ยวหัก เดี๋ยวจะเออ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นใหญ่เลยเออมันสุดยอดจริงๆอันนี้แต่งตัวไม่เสร็จเลย
เหลือเข็มขัด
เหลือเข็มขัดนะอ๋อ
สาได้ไหมทันกิโล
มาละมาละมาละ
ได้ อืม
ดู
โอเคแต่ว่าโมต้องเรียกชื่อว่าโมชื่อว่า
ดู เนี่ย
ไมโลเรียกโมชื่อว่าเคนสึ
ไหนจะอื้อหือ
แต่ว่าน้ำโมแต่ว่าไมโลชื่อว่าเกโกะใช่ไหม
ง่ายๆนี่
โล เกโกะเขาเป็นผู้หญิง
ยอดละ นี่
มาครับยังไง
นี่ นี่โอ้ยใจเย็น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 
ตา ตาจะได้สุนี่
โอ้ยโอ้โห ใจเย็นเย็น
ดาบ
ใจเย็น
รู้จักด้วยว่าอันไหนเป็นอันไหนของใครเป็นของใคร
ของโมเป็นสีเหลืองของไมโลเป็นสีดำ
ละมันสุดยอดจริง
ไมโลไปดูมา
ๆเอา
อ้าวแม่
ๆเออเอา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 เฮ้ย
เก็บทิ้งขยะดีๆสิลูก
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันแกะยังไงเนี่ย
มันมันสูงกว่าคนอีกละมั้งมีดาบเนี่ย
ดาบมันยาวกว่าคนนะไหนแม่ลองดู
ทำไมล่ะทำอะไรคืออะไรท่าอะไรน่ะ
ทำท่าชัก
เออ ไปแล้ว
ปอกไม่ได้
เออเออ
ปอกปอกไม่ได้อ่ะ
ฮะดึง
ดึงแรงๆนี่
ดึงก็เออเหอมันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
พ่อ ดูโม
สุดยอดสุดยอด
ดูโมทำ
โอ้โหโอ้โห
ไม่รู้ไม่รู้พ่อ
ฮะ
ไม่รู้ว่าปอกดาบมันต้องใส่เข็มขัดแน่นอน
ดาบคมมากเลยเหรอ
คนนี้คมมาก
ใช่ระวังดาบจะจิ้มตากันนะลูก อืมเอาตอนโพสท่าก่อนโพสท่าก่อนโพสท่าก่อน โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ดาบ
มันสุดยอดจริงๆเลย อย่าถูกไหมล่ะลูก <laughs> ใส่ถูกไหมล่ะลูกโอ้ช่วยกันช่วยกันโอ้
เอ็งก็ ใส่ดาบ โอ้ ย
โหดาบมันยาวเกินไปใช่ไหม
ใส่ยาวกว่าคนอีก
หนึ่งต้องเริ่ม เออใส่ถูกด้านไหมล่ะลูก
ถูกด้าน
ไม่ถูกด้านลูกไม่ถูกด้านต้องกลับด้านใช่ใช่ใช่แบบนั้นลูกแบบนั้นลูกอืม
โคตร
สุดยอดเลยอ่ะ เอ๋ มันสุดยอดจริงๆเอาโพท่าโพท่าไปไปตรงนั้นขยับไปตรงนั้นขยับไปมองกล้องไม่ไม่เต็มตัวเลยอ่ะมองไม่เห็นเต็มตัวไม่เห็นขาเลยอ่ะมันรู้เป็นยังไง โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ อ้าว
เป็นมิสุกับ
เออ
ทันกิโร่
เออโอ้โหมันสุดยอดจริงๆอ่ะ
ติดติดอะไร
อะไรกระตึกกระตึกอะโลโลเนี่ย
เป็นมิสุ
อ๋อเห็นได้สื่อนะ
เดี๋ยวนะมันมีมันมีอะไรแถวนี้ด้วยน่ะดาบทันจิโร่เนี่ย
ได้ใช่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 
มัน เป็นภาษาญี่ปุ่น
อ่าอ่าอ่าแต่จอนจุนโอเคดาบโทนหัวกันแล้ว
รอมา
เออป่ะ
มา
โอเคเดี๋ยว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  bye bye เพื่อนกันลูก bye bye เพื่อนกันก่อน
บ๊ายบา
bye bye ก่อน bye bye ก่อน
ย
bye bye ก่อนโล bye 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 โพสท่าก่อนโพสท่าก่อนเออมันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
มาไม่รู้